ครับ สวัสดีครับ ผมพ้อกันแล้วครับ ก้อนคำอีสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องบ้านโคกหนองบัวครับ ตำบลบัวคำ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พอช่วงนี้เป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวดอ กข 15 ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มเกี่ยวแล้ว กำลังเหลืองอร่ามงามไปทั่วทุ่งนาเลยครับ พี่น้องครับ นี่ละ เพิ่นกำลังลงมือเกี่ยว แต่ว่าหม่องที่ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ หม่องที่เพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่นี่ เพิ่นบ่ได้ใส่รถเกี่ยว บ่ได้ใส่รถเกี่ยวข้าวครับ เพิ่นใส่มือเกี่ยวเอาครับ เพิ่นจ้างเอา นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ นี่แหละครับ เพิ่นสิเกี่ยวไว้ เพิ่นก็สิกองไว้จั่งซี้ล่ะ ปล่อยให้มันแห้ง เห็นบ่ ปล่อยให้มันแห้งแล้วเพิ่นจั่งสิมาเก็บมามัดแม่นบ่ ครับ เพิ่นก็สิมามัด คือสมัยตะกี้ละ สมัยโบราณตะกี้ละครับ ใส่มือเกี่ยว บาดนี้สิมีสองคนสองสาวครับ บ่ฮู้ว่าชื่อหยัง นี่แหละครับ เพิ่นมาเกี่ยวหญ้าไปให้งัวให้ควายครับ บ่ได้เกี่ยวข้าวเลยครับ เพิ่นมาเกี่ยวต้นเฟียง ตอเฟียงนี่นะครับ เพราะว่าเจ้าของนาเพิ่นบ่ได้ใส่รถเกี่ยวข้าว เพราะว่าเพิ่นถ้าเอาต้นเฟียงไว้ให้ควายให้งัวกิน นี่นะครับ กำลังเกี่ยวอยู่นี่นะครับ นี่ครับ กำลังเกี่ยวไว้อยู่ครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเกี่ยวกองไว้ กองไว้ เพิ่นก็สิมามัดเอา นี่แหละครับ เกี่ยวกองไว้ เกี่ยวหญ้าให้งัวให้ควายครับ เพราะว่าหญ้ากำลังหลาย ผมบ่ฮู้ว่าหญ้าอิหยังอุต้นนี่ สีชมพูนี่ครับ นี่นะครับ นี่ละ นี่ละผู้หนึ่ง บ้านโคกหนองบัว ตำบลบัวคำ อำเภอโพธิ์ชัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ด นี่แหละครับ กำลังเกี่ยวหญ้าอยู่เนี่ย งอกๆ อยู่นี่แหละครับ เนี่ย นี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเกี่ยวใกล้ๆ เพิ่นสิชำนาญบ่เกี่ยวหญ้า เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็เอาใส่รถ ใส่สอบเมือบ้านติบัด แล้วใส่รถหยัง
ใส่ล้อจ้ะ
ใส่ล้อ ครับ ครับ นี่แหละครับ หลังจากเฮ็ดนาแล้ว เพิ่นก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ มาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังไปให้งัวให้ควายครับ พี่น้องครับ เอาละครับ พอส่ำนี้แหละครับ พี่น้องครับ ผมก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งชีวิตชาวบ้าน บ้านโคกหนองบัว ตำบลบัวคำ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วครับ ผมก็ขอจากไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ก้อนคำนี่เด้อครับ พี่น้องครับ บาดนี้ก็ฮักก้อนคำนิดๆ ค่อยโดนๆ ครับ พี่น้องครับ <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อบาดนี้ บายบายใช่ไหม ครับบานนี้ไปก่อนบายบาย ครับบายบาย ครับ เอามาบายบายใส่กล้อง ครับสวัสดีครับ ครับพี่น้องนี่แหละหลังจากเพิ่นเกี่ยวแล้วเพิ่นก็จะมัดมัดมัดแล้วก็เพิ่นก็จะเอาขึ้นใส่รถซุก แล้วก็พ่วงในมอเตอร์ไซค์แล้วก็เอาเข้าเมียบ้าน เข้าเมียบ้านแล้วก็พากันเข้าเมียบ้านแล้วก็ไปกินข้าวง่ายกินข้าวง่ายไป กินแล้วจังออกมาอันบ่มาเนี่ย แบบนี้ละ เพิ่นก็สิเข้าเมียบ้านบ้านนี้ก็สินำเพิ่นไปเด้อ <laughs> สินำเพิ่นรถเพิ่นไปเด้อบาดนี้พุ่นละไปสุดกันพุ่นละเฮาบาดนี้ <laughs> สินำท้ายเพิ่นไป เพิ่น ก็สิเอาหญ้าเอา อันนี้ละเอาเฟี้ยงนี่ละต่อเฟี้ยงที่เกี่ยวแล้วนี่ละไปให้งัวให้ควายอยู่บ้าน เพราะว่าตอนนี้เพิ่นปล่อยออกมาบ่ทันได้เพราะว่าเขา เพิ่นหลายกำลังเหลืองเดี๋ยวเพิ่นไปกินข้าวกินนี่เพิ่นเสียเงินเสียหยังอีก เอาก็ไว้ในคอกก่อนเกี่ยวแล้วก็จัง ปล่อยงัวปล่อยควายออกมา กินเฟี้ยง <laughs> อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
เขาได้เข้ากล้องอัน
เพิ่นจะได้เข้ากล้องแต่ว่าหน้าเพิ่นบ่เห็นก็เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง เบิ่งแต่ภายนอกก็เบิ่งได้ อ้าวไปบัดเฮาบัดนี้สินำเพิ่นไปบัดนี้ เพิ่นสิไปลักษณะใด <laughs> เดี๋ยวนำเพิ่นไปครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ พี่น้องบ้านโคก บ้านโคกหนองบัวตำบลบัวคำอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นจังซี่แหละครับ ไปตามมันไปบาดนี่ มาตามมา นี่ละเพิ่นก็สิพ่วงไปจังซี่ละ บรรยากาศหน้าหนาว ลมวีวีแดดก็แดดแน่แต่ว่าก็ มีลมสัมผัสผิวกับบ่ฮ้อน บ่ฮ้อนหนังบ่ฮ้อนผิวปานใด ครับ ผู้ใดมาขาวกับหุ่มหมดกับบ่เห็นหน้า ก็ธรรมดาครับบ้านนอกก็เป็นจังซี่ละ บ่แม่นว่าเพิ่นบ้านนอกกับเพิ่น บ่อยากสวยอยากงามเด้เพิ่นก็อยากสวยอยากงามอยู่ เพิ่นก็แต่งหน้าแต่งตัวคือกันเด้เห็นว่าก็ได้ ถึงเวลาเกี่ยวข้าวพอมีเงิน ไปแล้วบาดนี้โชคดีเด้อ ไปบาดนี้พูดเขาได้บ้านแล้วบาดนี้ไป ไปเลยบาดนี้ไปฮอดได้บ้านแล้วครับไปเข้า สวัสดีครับ